The Modernist Podcast Article Sound เพราะเรื่องดีๆ เราเลยไม่อยากให้เป็นแค่ตัวหนังสือ ถ้าต้องให้ประกวดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดในเมืองไทยที่ทำงานหนักที่สุด พระแม่ลักษมีก็คงจะเป็นอีกหนึ่งชื่อที่เข้ารอบ และอาจถึงขั้นได้รับรางวัลชนะเลิศไปเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากความปังจากการขอพรที่ส่งต่อกันแบบปากต่อปาก ทั้งเรื่องโชคลาภ การงาน การเงิน และที่สำคัญก็คือความรัก แน่นอนค่ะว่าความรักมันก็เป็นเรื่องที่กำหนดไม่ได้ คุณผู้ฟังเองอาจจะเคยมีประสบการณ์ทั้งสมหวังในความรัก ผิดหวังในความรัก หรือเข็ดแล้วกับความรัก ซึ่งไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหนที่เคยเจอมา เราก็ยังหวังที่จะมีความรักที่ดีต่อไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ก็อาจจะเป็นคำตอบให้กับความหวังของเราก็เป็นไปได้ ซึ่ง Article Sound EP นี้ค่ะ เราก็จะมาหาคำตอบกันว่า เพราะอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงจำเป็นกับความรักของผู้คนปัจจุบันมากขนาดนี้ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คงหนีไม่พ้นปัญหาเศรษฐกิจที่เป็นปัญหาสำคัญของคนทุกคน ลองคิดดูค่ะว่าเราจะกินอิ่มนอนอุ่นได้อย่างไร ถ้าเราไม่มีเงิน แล้วยิ่งอยู่ในสังคมที่ต้องทำงานสายตัวแทบขาดขนาดนี้ จะเอาเวลาไหนไปหาความรัก นอกจากนี้ค่ะ เวลาที่เรามีความรักจริงๆ ปริมาณเงินมหาศาลที่เราใช้ไปกับกิจกรรมในความสัมพันธ์ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าคิดโดยที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการเดทสักครั้งหนึ่งต้องใช้เงินเหมือนกัน แถมปัญหาเรื่องเงินก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญในความสัมพันธ์อีกต่างหาก เอาเป็นว่าแค่คิดเรื่องเงินก็เครียดแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าคนหลายคนก็จะบอกว่าความรักกินไม่ได้ แถมยังกินเงินในกระเป๋าเราอีก แต่ความรักก็ยังเยียวยาใจเราได้อยู่ดีค่ะ เพราะว่าในวันที่เราเหนื่อยจากการทำงาน การได้อยู่หรือว่าพูดคุยกับคนที่เรารัก ก็สามารถฮีลใจเราได้เสมอ และในเมื่อแค่ทำงานก็สายตัวแทบขาดแล้ว แน่นอนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงอาจเป็นคำตอบให้กับการตามหาความรักก็เป็นไปได้ แต่ก็ต้องหาเงินกันต่อไปนะคะ เพื่อที่จะเอามาปรนเปรอสิ่งที่เราเรียกกันว่าความรักนั่นเองค่ะ หากเราลองโยนคำถามกันเล่นๆว่า ถ้าคุณผู้ฟังอยากใช้เวลากับคนรักในเมืองหลวงอย่างกรุงเทพของเรา คุณผู้ฟังจะไปใช้เวลาที่ไหน เอาจริงๆ แค่คิดก็ท้อแล้วใช่ไหมคะ ในเมื่อเดินไปทางไหน ก็พร้อมที่จะเดินสะดุดได้ทุกวินาที ซ้ำร้ายถ้าฝนตก น้ำก็ท่วมอีก ทางเลือกที่ดีที่สุดในการใช้เวลาร่วมกัน หลายคนก็มักจะมองหาสถานที่ที่ใช้เวลาได้นานๆ อากาศไม่ร้อน และสามารถตัดจากโลกภายนอกที่แสนจะวุ่นวายได้ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ การวางผังเมืองก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ต่อการใช้ชีวิตของคนเมือง เรียกได้ว่าถ้ามีการจัดโซนดีๆ มีพื้นที่สาธารณะเยอะๆ คนก็จะออกมาใช้ชีวิตมากขึ้น ซึ่งก็น่ายินดีค่ะว่าหลายๆเมืองได้จัดพื้นที่สาธารณะและกิจกรรมมากขึ้นเพื่อกระตุ้นให้คนออกมาใช้เวลานอกบ้าน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วย เช่น การขนส่งสาธารณะ การจราจร หรือแม้กระทั่งนโยบายส่วนกลางด้วย การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จึงอาจเป็นสิ่งสำคัญ ต่อการหาคนที่ทำให้เมืองนี้ไม่เหงา และมีสีสันมากยิ่งขึ้น ถัดมาค่ะ แม้ว่าความรักจะเป็นเรื่องของหัวใจ จะบังคับใจกันก็ไม่ได้ ในขณะเดียวกัน ความรักก็เป็นเรื่องตลก อย่างเวลาที่เราชอบใคร เขาก็ไม่ชอบเรากลับ แต่พอเขามาชอบเรา เราเองก็ดันไม่ชอบเขาเหมือนกัน กว่าจะเจอคนที่ใจตรงกัน ก็ยากเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยค่ะ เพราะต่อให้มีแอปพลิเคชันหาคู่ เข้ามาช่วยอุดช่องโหว่นี้ แต่ความเสี่ยงสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับ End User อยู่ดีและเมื่อความรักเป็นเรื่องของหัวใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเราก็เชื่อว่ามีอำนาจเหนือกว่าการบังคับของมนุษย์ ก็อาจล่วงรู้ถึงหัวใจอีกฝ่ายก็เป็นได้ การขอพรจึงอาจเป็นคำตอบให้กับความหวังของเรา และเพื่อให้สมความปรารถนา ความพยายามของเราจึงออกมาในรูปแบบการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างถูกวิธี ซึ่งแต่ละคนก็จะสรรหาบีฟอย่างละเอียด เอาใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขั้นสุด หรือแม้กระทั่งการใช้ storytelling ที่ละเอียดเพื่อความเข้าใจ เสมือนว่าท่านมานั่งฟังเรื่องราวในใจของเรานั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะก็อาจจะเพียงพอที่จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลใจเขาให้มารักเรา และแม้ว่าจะสมหวังหรือผิดหวัง เราก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่าความรักหล่อเลี้ยงจิตใจเราเสมอ เพราะความรักไม่จำเป็นต้องเกิดกับแค่คนรักเสมอไป การรักงาน รักสัตว์เลี้ยง รักชีวิต สิ่งเหล่านี้ก็เป็นความรักเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตในเมือง ก็คือความกดดันที่บั่นทอนความรักในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่นนี้แล้วการประคับประคองความรักในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องท้าทายด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับเราหากต้องขอพรอย่างใดอย่างหนึ่ง หนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นขอพรให้เรารักษา passion ของตัวเองให้ได้อย่างเต็มที่ สุดท้ายนี้ค่ะเราเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นความรักในสิ่งใด ก็สามารถทำให้มีชีวิตที่ดีได้ทั้งนั้น และในเมืองที่ทำให้เราใช้ชีวิตแบบซ้ำๆซากๆ ขาดแรงบันดาลใจ และหมดแรงอ่อนล้า การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ประสบผลสำเร็จในทุกด้านของชีวิต จึงเป็นหนทางหนึ่งที่พอจะหนุนใจให้มีความหวังในการรักษาความรักไม่ว่าจะกับคนหรือกับงานก็ตาม เพราะความรักจะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีเสมอ และนี่คือ Article Sound เพราะเรื่องดีๆ เราเลยไม่อยากให้เป็นแค่ตัวหนังสือ ตอนถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง The Modernist ไว้ด้วยนะคะ